ว
บ๊ายบายแล้ว
ปาปาปา
เอง bye bye แล้วสวัสดีจ้าก่อน
ปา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 
ป้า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  ให้คุณแม่นอนนะไหนตบตูดแม่ก่อน ตบตูดให้แม่นอนก่อนโอ้นอนนอนแม่ อ๋อนอนนะ โอ้กอดกอดโอ้ยกอด กอดกันกอดกันโอ้ยโอ้ย
โนโน
โนโน
นอน
บ่รู้เรียงโนโนอย่างเดียว
ฝรั่งข่อย
โลโก้กับ
กอดกันอีกแล้วโอ้ยมือนี่ห่างบ่ได้เพิ่นผู้พ้อยมือนี่
หัวหัว
พูดน่ะ
จัวจัว
มาไหน
กอดกันค่ะ
ปะหอยหอย
เออ ไปนอนเหรอ
จัวจัว
เสือ
เออ
กลัวไหมนะกลัวไหม
จัว
กลัว
อุ้ย
จังจัง
ช้าง ช้างช้างช้าง
คนนี้ปุ่น ไปใส่ไก่กับบ่ได้เออเบิ่งลงเจ้าเบิ่ง
อ๋อ
โอ้ยแม่เจ็บเหรอลูก โอ้แม่เจ็บโอ้แม่เจ็บ โอ้ย บาดนี้มุเจ้าเบิ่งตอนนี้เด้อบาดนี้เขาเบิ่งเต้าเพชร เต้าเพชรกันพอมาบาดนี้
จูน
เฮ้ย
จูน
ตัวอะไรคะ
จูน
ฮะ
จูน จูนจูน
คนดู2,700ป้า
จูน
ตัวอะไร
นี่นิวคนเดิม
จิ๊บจิ๊บนกยูงสวยไหมลูก
หนูอ่านกอไก่ให้แม่ดูฟังหรือยังลูก
ไก่ไก่ไก่
ไก่ร้องยังไงนะ แน่ <laughs> ไก่ห้วยเตยร้องอย่างนั้นแหละนั่น ว้า
โอ้ย
ไก่ห้วยเตย ไก่ ยามมือเสาปลุกซุมือซุมือ
กบ
เบ่งแล้วค่ะ
กบอ่ะ
กินมะม่วงเข้าไปยังว่าเบ่งเลยเนาะ
กบละ
ก็เริ่มแล้วแหละเวลาไม่ออกยายแม่ก็ไปนั่งได้แล้วเนี่ย ที่แรกก็ให้ท่านนี้เที่ยสองเขาไปนั่งเองเลย เนี่ยเขายังไม่บอกถ้าเขาบอกเป็นน่ะ ค่อยให้นั่งถ้าเขาบอกว่ากี้กี้กี้เนี่ย กำลังหัดอยู่
เลย
ตาแม่ก็สลับลูกก็อยากเล่นน้ำ
ดีแหละ
อะไรอะลูก นี่ค้างนั่น โอ้ย
ดู
นี่สะอ่อนเขาไหล อันอยู่พุ่น แม่ แม่แม่ขันเฮาว่าเฮาย่านเอิ้นว่าเอิ้นแม่แม่พ่อพ่อพ่อแม่แม่พ่อย่านเฮาว่าเอิ้นแต่แม่ผู้เดียวกันไหม ความคิดของเขาเนาะ ตอนนี้ดูน้องพลอยกับแม่ก่อนนะคะอีกสักครู่ก็จะเห็นแบบ น้องเพชรกับพ่อนะคะ เขาแบ่งกันคนละคน เขารู้หน้าที่กัน เด็กหน่อยสองคนเนี่ย
สวย
ฝึกค่ะกำลังฝึกค่ะ กำลังฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็นั่งฝึกห้องน้ำ 2-3 ครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเวลายายไลฟ์สดอย่างเงี้ย มันก็จะ พาเขาไปอึไม่ได้นะคะ
บุญ
<laughs> มีความสุขหลาย เป็นไงลูก